พี่เฟิร์สถ่ายรูปด้วยกันหน่อยไหม เดี๋ยวผมจะเอาลง IG
เอาสิ
พี่เฟิร์สเอาฟิลเตอร์ไหนดีอะ
อันนี้ก็ได้นะ
นี่เนาะ 1 2 3น่ารักเนาะ
อืม
พี่เฟิร์ส พี่เฟิร์ส มีอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าอ่ะ
งั้นพี่เฟิร์สช่วยต้นกล้าเลือกของขวัญได้ไหมพอดีจะวันเกิดคุณแม่ต้นกล้าแล้วอะ
เอาสิ ไปเลยไหมอะ
ไป
ต้นกล้าได้แบบที่ชอบยังอ่ะ
ยังไม่ได้แบบที่ชอบเลยอ่ะพี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สงั้นเดี๋ยวต้นกล้าไปดูฝั่งนู้นก่อนนะ
อืม
มึงมาคุยกับกูหน่อย
มึงมีอะไร
ทำไมมึงไม่ตอบข้อความกู
แล้วทำไมกูต้องตอบ
มึงทำแบบนี้ทำไมวะเฟิร์ส
กูทำแบบไหน
มึงจะต้องให้กูรู้สึกยังไงวะ ที่กูเห็นมึงออกมาเดินเที่ยวคนอื่นแบบเนี้ย
มึงจะรู้สึกยังไงก็เรื่องของมึงเลย ส่วนกูจะออกมาเดินกับใครอ่ะ มันก็สิทธิ์ของกูเหมือนกัน
จริงๆแล้วกูมีเรื่องสำคัญที่กูจะบอกกับมึง แต่กูว่ามันไม่จำเป็นแล้วว่ะ
สำคัญอะไร มึงพูดกับกูว่าอะไรมึงลืมแล้วเหรอ มึงบอกว่ามึงไม่เคยชอบกูไงซี แล้วที่มึงทำอยู่ตอนนี้คืออะไรวะ ทำไมมึงต้องคอยปั่นหัวกูแบบนี้ด้วยวะ มึงสนุกมากเหรอ
เฟิร์ส นั่นมันไม่ใช่กู